น้ำแช่น้ำขังท่วมตาม ลำต้นเขา ตรงข้อตาเขาก็จะออกรากออกมาเลย เพื่อ หาอาหารนะครับ
ไร่เติมสุข
สวัสดีครับวันนี้ไร่เติมสุข จะพามาดูอ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับ หลังจากที่ถูกน้ำท่วมไปนะครับ อ๋อ เขาก็ยังไม่ตายนะครับแล้วก็ ใบของเขาที่อยู่ด้านล่างก็ แก่หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสางใบเขากันครับ เห็นว่าลำต้นเขา มีบางต้นก็ แตก ตรงกลางข้อตานะครับเป็นเป็นแผล ส่วนใหญ่จะแตก แค่ต้นละหนึ่งข้อตาหนึ่งตานะครับหนึ่งป้อง แตกที่ป้องของต้น เราก็ทำการ สางใบเขาออกแล้วก็ ดูดีขึ้นครับดูกอสะอาดขึ้น กอนี้ก็จะมี หน่อ ที่เล็กๆแตกขึ้นมาอีกนะครับถ้าเป็นแตกตรงโคนต้น ไม่ได้ขึ้นมาจากดินนี่เราก็จะทำการ หักทิ้งเลยนะครับไม่เอาไว้เพราะเขา จะแย่งสารอาหารของต้นใหญ่นะครับ ลำต้นค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าเทียบกับอ้อย อ่า สุพรรณห้าศูนย์แล้วก็ อ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งจะลำต้นใหญ่กว่า นะครับ พอน้ำท่วมแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีรากอากาศขึ้นมานะครับ พอน้ำแช่น้ำขังท่วมตาม ลำต้นเขา ตรงข้อตาเขาก็จะออกรากออกมาเลย เพื่อ หาอาหารนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการ ลอกกาบอ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามต่อไปกันนะครับว่า หลังจากลอกกาบแล้วเนี่ย เขาการเจริญเติบโตของเขาเป็นอย่างไรนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ รสชาติของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ